อ๋อ อยู่มาเลยอยากกินผัดไทยทำยังไง เตรียมซอสผัดไทยก่อนเลยจ้า อันดับแรกนี่ก็คือน้ำตาลมะพร้าว วันนี้เจสซี่ทำง่ายๆเลยล่ะ มีไข่ไก่กับเนื้อหมู หอมแดงกับ ต้นหอมนะจ๊ะ และนี่ก็คือเครื่องที่เราต้องเตรียมทำผัดไทยนะจ๊ะ นี่ หลังจากนี้เราก็ต้องเตรียม อันนี้คือเส้นเล็กของเขาจะเอาไปแช่น้ำก่อนเลยประมาณ สิบห้า นาทีให้เส้นมันนุ่มนะจ๊ะ วันนี้เจสซี่ทำแบบง่ายๆเลยก็คือใส่เนื้อหมู ใครมีกุ้งใส่กุ้งได้นะจ๊ะ หอมแดงสับให้ละเอียดเลย เมนูง่ายๆวันนี้แค่นี้เองเลยจ้า ที่สำคัญคือซอสของเขาต้องถึง ใส่อันนี้ทามารินซอสมะขามเปียกลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำปลาของเราหนึ่งช้อนชา นี่ใส่ลงไปในน้ำตาลมะพร้าวนะจ๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำร้อน ราดลงไปเลยจ้ะประมาณสามช้อนชา วิธีนี้จะทำให้เครื่องของเราละลายดีเลยนะจ๊ะ นี่ หลังจากนั้นเราก็เตรียมน้ำมันให้ร้อน ผัดหอมแดงของเราให้สุกใสเลยจ้า หลังจากนั้นพอสุกใสแล้วเราก็ผัดเนื้อหมูของเราให้สุกดีเลยนะจ๊ะ เนื้อหมูต้องกินสุกๆไม่งั้นหูดับนะ ซอสที่เมื่อกี้เจสซี่ทำทำได้มื้อหนึ่งเลยนะสำหรับหนึ่งคนกินจ้า ถ้าใครอยากกินเยอะก็เพิ่มจำนวนเอานะจ๊ะ ตอนนี้เราก็ใส่เส้นเล็กลงไปผัดได้เลย ผัดให้เข้าเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ใช้ไฟกลางค่อยๆผัดมัน พอหลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสผัดไทยของเราที่เตรียมลงไปได้เลย เทหมดเลยนะจ๊ะ ได้ประมาณสี่ช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันเหมือนเดิมเลย ใช้ไฟกลางค่อยๆผัดมัน ถ้ารู้สึกว่าสีมันจะอ่อนจนเกินไปเราก็เติมสีด้วยซีอิ๊วดำได้เลยนะจ๊ะ ถ้าใครรู้สึกว่าสีนี้โอเคแล้วไม่อยากเติมก็ไม่ว่ากันจ้า ผัดให้เข้ากันอีกทีนึง นี่ค่อยๆผัดค่อยๆผัดมันนะ พอผัดเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยเส้นเล็กของเราไปข้างๆได้เลย เพื่อจะตอกไข่ลงไปเลยจ้า ไข่ไก่จะใช้หนึ่งฟองหรือสองฟองก็ได้นะ นี่ตอกเข้าไปข้างๆแบบนี้ วิธีนี้จะทำให้ผัดไทยเราไม่แฉะจนเกินไป ผัดไข่ไก่ของเราให้มันสุกเรียบร้อยก่อนเลย ผัดจนมันเซ็ตตัวเลยนะจ๊ะ โอเค พอเซ็ตตัวดีแล้วเราก็ผัดผัดไทยของเรารวมกันกับไข่ไก่ของเราได้เลย เห็นไหมมันจะไม่แฉะจนเกินไป สีก็สวยด้วย ขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมลงไปได้เลยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันประมาณนาทีหนึ่ง แค่นั้นก็ได้แล้วจ้ะ นี่เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อย จัดจานได้เลย ผัดไทยสไตล์โฮมเมดในมาเลเซีย ลองทำตามดูนะ รสชาตินี่ไม่แพ้คนไทยเลย